เพจดังอาเซียนฟุตบอลเปิดเผยสถิติของแต่ละชาติของอาเซียนที่ได้ไปเล่นร่วมทัวร์นาเมนต์ของ เอ เอฟ ซี หรือในระดับเอเชียมากที่สุดรวม สิบสี่ รายการ ปรากฏว่าทีมชาติไทยครองอันดับหนึ่งทีมที่ได้สิทธิ์ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียมากที่สุดถึง สามสิบสาม ครั้ง ตามมาด้วยอันดับสองคือมาเลเซีย สิบสี่ ครั้ง ส่วนเวียดนามที่รั้งเบอร์หนึ่งอาเซียนฟีฟ่าแรงกิ้งในปัจจุบันได้สิทธิ์ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียเพียงแค่ เก้า ครั้งเท่านั้น โค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยเผยเป็นเกียรติมากที่ได้รับแต่งตั้งนั่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดตั้งเป้าหมายปลุกปั้นอะคาเดมี่เพื่อพัฒนาเด็กสู่ทีมใหญ่ โค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยอดีตกุนซือทีมชาติไทยและอดีตกุนซือโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เผยผ่านผู้สื่อข่าวที่ได้รับการแต่งตั้งให้ร่วมงานกับทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสโมสรซึ่งโค้ชโต่ยเผยว่า ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับโอกาสจากคุณประวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสรที่ได้ให้ผมเข้ามาช่วยงาน ซึ่งที่คุยกันคร่าวๆคือผมจะไปเป็นผู้ช่วยของผอ.ง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสโมสร ซึ่งหน้าที่ก็คือดูทั้งอะคาเดมี่และก็ดูเด็กๆต่างๆรวมถึงดูนักเตะที่จะเข้ามาพัฒนาสโมสร บี จี ปทุมให้เป็นทีมที่แข็งแกร่งและเป็นทีมชั้นนำในอนาคต ถ้าเรื่องทีมใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนส่วนตัวผมก็จะคอย support เรื่องผู้เล่นอะคาเดมี่ ผมเองคิดว่าถ้าโครงสร้างของเยาวชนมีความแกร่งวันข้างหน้ามีความแข็งแรงก็จะเป็นประโยชน์กับทีมใหญ่ที่อาจจะใช้งบประมาณน้อยลงในการซื้อตัวผู้เล่น ตอนนี้ผมเริ่มเข้าทำงานที่ บี จี ปทุมบ้างแล้วโดยไปติดตามดูน้องๆของสโมสรราชประชาในไทยลีกสามซ้อมซึ่งเป็นทีมพันธมิตรของ บี จี พร้อมกับได้ไปพูดคุยกับทางผอ.ง้วนบ้างแล้วด้วยครับ ผู้สื่อข่าวสอบถามโค้ชโต่ยกับประเด็นความเห็นส่วนตัวกับฟุตบอลไทยที่กำลังโดนวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาด สร้างผลกระทบไปทั่วทุกภาคส่วนโดยโค้ชโต่ยเผยว่า ตัวผมเองก็กังวลเหมือนกันกลัวว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจหรือสปอนเซอร์หรือถ้าเกิดวิกฤตอีกครั้งผมดูแล้วว่านักเตะและโค้ชอีกหลายคนจะตกงานและอาจจะทำให้เสถียรภาพของฟุตบอลไทยเป็นแบบเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว ตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องมองไปที่ภาครัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือต่างๆโดยเฉพาะการจัดการแข่งขันว่าจะทำอย่างไรให้มันคลี่คลายออกมาในทิศทางที่ดีที่จะทำให้สปอนเซอร์ไม่ถอนตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็พอได้ยินข่าวมาบ้างว่าหลายๆทีมอาจจะยุบไปเพราะว่าโควิด สิบเก้า มาทำให้สปอนเซอร์หายงบประมาณที่จะใช้ทำทีมขาดหายไป นิโคลัส มิเคลสัน ผมเคยได้ยินเรื่องนักเตะไทยตัวเล็กที่ญี่ปุ่น อีกหนึ่งแข้งลูกครึ่งไทยที่ทีมชาติไทยกำลังจับตาเป็นอย่างมาก นิโคลัส มิเคลสัน ดาวเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัยเพียง ยี่สิบ ปี แต่ศักยภาพไม่ธรรมดา เล่นในลีกสูงสุดนอร์เวย์ในตำแหน่งแบ็คขวา ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ติดทีมชาตินอร์เวย์ทุกชุด ทั้ง ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด ล่าสุดพาต้นสังกัด หลังอันดับ ห้า ของลีกสูงสุดนอร์เวย์ ล่าสุดนิโคลัส มิเคลสันได้เปิดใจกับสื่อดังของไทย โดยระบุว่าเจ้าตัวมีคุณแม่เป็นคนพิษณุโลกที่ไปอาศัยอยู่นอร์เวย์และสร้างครอบครัวที่นั่น ตนเข้าใจภาษาไทยได้เกือบทั้งหมด แต่ว่าอ่านไม่ออก ซึ่งนิโคลัสเกิดที่นอร์เวย์จึงไม่แน่ใจว่าจะยากในการขอหลักฐานเพื่อติดทีมชาติได้หรือไม่ เพราะเขาไม่มีสัญชาติไทย แต่คุณแม่มี ตอนนี้จึงยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นให้กับทีมชาติไทยได้หรือเปล่า แต่ตัวเขาเองพร้อมมาเล่นให้กับทีมชาติไทยหากได้รับโอกาส สำหรับเรื่องของฟุตบอลไทยนั้น เจ้าตัวเปิดใจไม่เคยดูมาก่อน แต่เคยได้ยินมาว่ามีนักเตะไทยเล่นในญี่ปุ่นตัวเล็กแต่มีความเร็วและเทคนิคดีมากๆ อุ้มธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทย ที่ค้าแข้งอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมแกร่งในศึกเจลีกญี่ปุ่น ล่าสุดออกมาเผยภาพลูกชายน้องลิสบอน เด็กชายธาราธรบุญมาทัน ในเฟซบุ๊กส่วนตัวที่ชื่อว่าธีราทรบุญมาทัน หลังภรรยา ฉัตรกมลมวยมั่น ได้พาลูกไปเที่ยวในวันหยุด แบ็กซ้ายวัย สามสิบ ปี ได้ให้แคปชั่นในรูปที่คุณแม่พาไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยว่า ผลของการดูการ์ตูนช้างก้านกล้วยลำบากแม่อีก อ้อนวอนให้พาไปดูช้าง อยากถ่ายกับช้างก็อยาก แต่ก็ระแวงช้างที่อยู่ด้านหลัง ลิสบอนบอกตัวใหญ่เกินไป นอกจากนี้ยังมีภาพที่แม่เบสพาน้องลิสบอนไปเที่ยวทะเลและโพสต์ว่า พาลิสบอนเที่ยวทะเล ลิสบอนชอบมาก ลิสบอนบอกสนุกอยากให้คุณพ่ออุ้มมาด้วย พร้อมติดแฮชแท็กพ่ออุ้มก่อนที่ธีราทรจะบอกสั้นๆว่าอยากไปด้วยจังครับลูก ด้านธีราทรบุญมาทันเดินทางจากไทยกลับไปญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมากระทั่งเจอสถานการณ์เชื้อโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกทำให้น่านฟ้าปิดไม่สามารถเดินทางข้ามประเทศได้จนถึงตอนนี้แบ็กซ้ายทีมชาติไทยยังไม่ได้เจอลูกชายมาเป็นเวลากว่า หก เดือนเข้าไปแล้ว สรุป หก แข้งต่างชาติ บี จี ล่าแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ บี จี ปทุมยูไนเต็ด หนึ่งทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเมืองไทยได้เสริมทัพอย่างต่อเนื่อง รายล่าสุดเป็นแนวรุกต่างชาติจากเซเลโซโอซาก้า มิซึรุมารุโอกะ ซึ่งมีดีกรีเป็นอดีตนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมัน เหลือเพียงเปิดตัวร่วมทีมอย่างเป็นทางการเท่านั้น ซึ่งทาง บี จี ปทุมได้ยืนยันแล้วว่าจะปล่อยยูกิบัมบะ กองกลางชาวญี่ปุ่นและบารอสทาเดลี่ออกจากทีมในช่วงตลาดรอบพิเศษนี้ สรุป หก แข้งต่างชาติ บี จี ปทุมล่าแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ วิกเตอร์ คาโดโซจากบราซิล อันเดสตูเยสจากเวเนซุเอลา โตติจากสเปน อัลวาโรซิวา ฟิลิปปินส์ และสเปน อิรฟานฟานดี้จากสิงคโปร์ มัตสึรุมารุโอกะจากญี่ปุ่น สำหรับ บี จี ปทุม ลงสนามไปแล้ว สี่ นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง เก็บ สิบ แต้ม รั้งอันดับ สี่ ของตาราง โปรแกรมนัดต่อไปมีคิวลงสนามพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ บิ๊กฮันมิติติยภัยรัตน์ประธานบริหารสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดได้โพสต์ข้อความหลังจากที่ทรูวิชั่นผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไทยลีกฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายได้ส่งจดหมายถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ยืนยันว่าจะขอถ่ายทอดสดจบตามกำหนดเดิมคือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสาม หรือสามารถขยายสัญญาได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม แต่ต้องมีการเจรจาสัญญาใหม่ ส่วนเวลาที่เหลือยินดีให้ทางสมาคมจัดหาผู้รับสัญญาณถ่ายทอดสดรายอื่นมาถ่ายทอดสดต่อจนจบซีซั่นในเดือนพฤษภาคม หกสี่ โดยบิ๊กฮันได้โพสต์ข้อความระบุว่าถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงฟุตบอลไทยคงเข้าสู่ช่วงวิกฤตแล้ว ผมอยากจะบอกทรูว่าผมเองก็จ่ายเงินเต็มให้กับทรูมาตลอดและเข้าใจว่าทุกธุรกิจก็ต้องช่วยกันผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ การออกมาแถลงครั้งนี้ของทรูผมผิดหวังมากๆครับ